สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเลยที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กลับมาพบกันนะครับ หลังจากนะครับเที่ยวสงกรานต์นะครับ พักผ่อนนะครับ วันนี้ผมหมัดเพชรยนต์จะพานะครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี นะครับมารับชม Toyota Fortuner Legender นะครับ ซึ่งนะครับล็อตนี้นะครับเป็นล็อตเข้าใหม่นะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ ไมล์หลักร้อย ไมล์หลักพันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ซึ่งเรามีทั้งตัว สองจุดแปด นะครับ ตัว สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัว Sigma โฟร์ ด้วยนะครับ มีให้เลือกนะครับประมาณนะครับประมาณ สิบ คันนะครับ ประมาณ สิบ คันสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับ รถทุกคันนะครับก็นะครับสามารถเช็คประวัติศูนย์นะครับได้เลยนะครับ แล้วก็มีwarranty ศูนย์เหลือนะครับให้ทุกคันเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ Legender สองจุดแปด นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถจาก Toyota นะครับที่ทางบริษัทยนต์เรานะครับได้ซื้อเข้ามานะครับได้ซื้อเข้ามานะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทางบริษัทยนต์เรามีรถนะครับ มีรถให้กับลูกค้าพร้อมใช้งานเลยทันทีนะครับรถทุกคัน warranty ศูนย์นะครับ เหลือล้นๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับค่อนข้างแปลกตานิดนึงนะครับสำหรับนะครับ Toyota Fortuner Legender นะที่ผมจะมารีวิวนะครับ เพราะปกตินะครับก็จะรีวิวในส่วนของรถตู้นะครับ วันนี้นะครับก็นะครับขออนุญาตนะครับมารีวิวสำหรับนะครับเอาใจนะครับสำหรับคนอ่ารักรถเจ็ดที่นั่งหรือรถ พี พี วี นะครับซึ่งทางบริษัทยนต์เรานะครับบอกเลยว่ามีให้เลือกนะครับกันเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับสต็อกนะครับรถ พี พี วี นะครับที่บริษัทยนต์เรานะครับ ของเรามีทั้งตัว สองจุดแปด และตัว สองจุดสี่ นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ไม่ต้องรอรถนะครับ ไม่ต้องรอรถนะครับ รถที่บริษัทยนต์เรามีให้เลือกเลยนะครับ มีให้เลือกเลยนะครับสำหรับนะครับเรานะครับมีทั้งตัว สองจุดแปด และตัว สองจุดสี่ นะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว Sigma โฟร์ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัว Sigma โฟร์ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับคือฝูงนะครับของ Toyota Fortuner Legender นะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็นะครับถัดออกไปนะครับ เรายังมีนะครับ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ ปี สองพันสิบหก เราก็มีนะครับสำหรับปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถ ปี สองพันสิบหก นะครับการันตีทุกคันเลยนะว่าเป็นรถของหน่วยงานนะครับ สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ นี่คือนะครับรถของนะครับธนาคารออมสินนะครับที่ปลดระวางมานะครับคันนี้นะครับที่กำลังถ่ายอยู่นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ นะครับเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศการันตีแน่นอนนะครับว่ารถนะครับไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำกลับสีตีลังกา modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน นะครับสำหรับรถที่บริษัทเรานะครับเรายังมีรถที่เราปรับสภาพนะครับอีกประมาณร่วมๆยี่สิบคันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอ่า Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะครับนี่คือนะครับคาราวานนะครับที่นะครับจอดอยู่ที่บริษัทยนต์เรานะครับนี่คือรถที่ปรับสภาพเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ รถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับราคาเริ่มต้นที่นะครับ แปดแสนหกหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวปี สองพัน สิบหก นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับเป็นรถของธนาคารออมสินนะครับที่ ปลดระวางมานะครับ นี่เลยนะครับเรามีนะครับโฉมนี้นะครับโฉมปี สองพันสิบหก นะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าได้เลือกชมเนี่ยประมาณร่วมๆนะครับเกือบยี่สิบกว่าคันเลยทีเดียวนะครับนี่คือฝูง Fortuner นะครับที่เยอะที่สุดนะครับในย่าน ถนนนะครับมินบุรีเสรีไทยนะครับรามอินทรานะครับเราเนี่ยสต็อกรถนะครับ พี พี วี นะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับในย่านนี้นะครับการันตีเหมือนเดิมนะครับรถทุกคันสามารถตรวจสอบได้นะครับเช็คศูนย์ โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับการันตีแน่นอนว่าเป็นรถคุณภาพคัดเกรด เอ นะครับที่ทางบริษัทยนต์เรานะครับคัดสรรนะครับ มาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี นะครับได้เลือกชมกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ผมหมัดเพชรยนต์นะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้านะครับเบอร์นี้โทรหาผมได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านะครับจะดูละจะดูรูปนะครับรูปนิ่งหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้านะครับเบอร์นี้สามารถโทรหาผมได้แล้วก็ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับนี่คือตัวปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก คันนี้ไมล์อยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับคันนี้ในส่วนของออปชันต่างๆก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยสวยๆสภาพกริบๆเลยนะครับไม่มีในส่วนของรอยถลอกลอกล่อน นะครับออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยงามนะครับสไตล์รถหรูนะครับสำหรับอ่า Toyota Fortuner นะครับก็เป็นในส่วนของ Push Start ด้วยนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของภายในก็ตกแต่งด้วยนะครับสีน้ำตาลนะครับตัดดำเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับสำหรับในส่วนของเกียร์ก็นะครับเป็นเกียร์แบบสองระบบนะครับ นี่คือนะครับภายในนะครับของ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะครับแผงประตูนะครับก็เป็นสีน้ำตาลตัดดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเงิน นะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ โครงสร้าง นะครับน็อตเดิมๆสภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเกานะครับเม็ดอาร์ตชัดๆสวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนสวยงามนะครับ นี่เลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะครับโอ้โหชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ประตูก็เป็นประตูของแท้นะครับโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่ที่กระจกนะครับ กระจกของแท้นะครับ ดูในส่วนของ นะครับอ่าเบาะนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะครับ ตัดดำ นะครับ สภาพกริบๆสวยๆเลยนะครับ นี่คือรถของธนาคารออมสินที่ปลดระวางมานะครับ เราสต็อกเยอะที่สุดนะครับ ในย่านมีนบุรีเสรีไทยรามอินทรานะครับ บอกเลยว่ามีรถให้กับนะครับลูกค้านะครับหรือ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับที่จะเข้ามาดูเนี่ยนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ มีสต็อกนะครับ เยอะเลยนะครับ ภายในก็เป็นภายในสีน้ำตาลนะครับ สภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับ สภาพเบาะตึงๆนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีย่นยับยุยี่ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ภายในสะอาดสวยนะครับสำหรับนะครับภายใน Toyota Fortuner ปี สองพันสิบหก โฉมนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นี่เลย เรามีให้เลือกนะครับ กันเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่แค่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีรถที่เข้ามาใหม่นะครับ รอปรับสภาพอยู่ที่โรงจอดสามของนะครับโรงเก็บรถของบริษัทยนต์เรานะครับ นะครับอ่าฝาท้ายนะครับ ฝานี้ก็เป็นนะครับไฟฟ้านะครับ กดก็เปิดเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ ก็จะพาไปชมในส่วนของ นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็สไตล์โตโยต้านะครับเบาะแถวที่สามนะครับ ก็สามารถพับเก็บนะครับ เข้าข้างได้แบบนี้เลยนะครับ นี่คือนะครับ เอกลักษณ์ของโตโยต้านะครับ สไตล์ของโตโยต้านะครับ ก็จะเป็นนะครับเบาะเก็บด้านข้างนะครับ พับเก็บด้านข้างได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของรถตู้ก็พับเก็บด้านข้างได้แบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เบาะสวยๆตึงๆนะครับ พื้นสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นต่างๆนะครับ สวยๆกิ๊บๆเลย นะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือภายในนะครับของ Toyota Fortuner นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ผมหมัดเพชรยนต์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์ยินดีรับใช้ ยินดีที่จะให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ยินดีที่จะปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์หาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเกาสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆ สวยๆเนียนๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตชัดๆลึกๆ กิ๊บๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของ number mark ต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ นี่เลยนะครับเม็ดอาร์ตนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องโฟกัสกล้องไม่ต้องซูมกล้องเลยนะครับ เห็นเม็ดอาร์ตได้อย่างชัดเจนและสวยงามนะครับ ดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่เลย นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเกาสภาพเดิมๆกริบๆสวยๆนะครับ ตะเข็บรอยเชื่อมตะเข็บรอยต่อต่างๆนะครับ ชัดๆ ลึกๆ สวยๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ กริบๆสวยๆเลยนะครับ นี่คือรถโครงสร้างเดิมนะครับ การันตีแน่นอนว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือกลับสีตีลังกา modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับระบบไฟฟ้านะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็นะครับประตูก็จะปิดเองนะครับสำหรับในส่วนของนะครับฝาท้ายนะครับของ Toyota Fortuner นะครับคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับเป็นรถของธนาคารออมสินที่ปลดระวางมานะครับ มีให้เลือกกันเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ เรามีเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังมีนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังมีนะครับ มี นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบหก และตัวปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับสำหรับฝั่งนู้นนะครับ มาดูแถวหน้านะครับจอดกันเต็มๆเลยนะครับ เป็นนะครับรถ พี พี วี นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับล้วนๆเลยนะครับล้วนๆเลยนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ โฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี ภายในหรูๆนะครับ ภายนอกสวยๆนะครับ นี่คือรถที่ได้รับความนิยมนะครับ เยอะที่สุดนะครับในบ้านเราสำหรับรถ พี พี วี นะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันสวย โครงสร้างสวยนะครับ การันตีโดยนะครับแบรนด์เพชรยนต์นะครับ การันตีโดยแบรนด์เพชรยนต์ รถสวยคุณภาพคัดเกรด เอ นะครับ เราดูแลตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงหลังการขายนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับ หรือกำลังตัดสินใจนะครับ เข้ามาดูที่บริษัทเพชรยนต์เราได้ บริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ อยู่เขตมินบุรีนะครับ อยู่ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ เรามีรถทุกรุ่นนะครับ มากกว่านะครับ สองร้อยห้าสิบ คันนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับในบริษัทนะครับ มี สอง สาขานะครับกับ หนึ่ง ลานเก็บรถนะครับ ซึ่งบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ บอกเลยว่าสต็อกรถเยอะที่สุดนะครับ ในย่านนี้นะครับ รถทุกคันนะครับ การันตีแน่นอน การันตีการโอนนะครับ การันตีการโอน รถทุกคันจะต้องผ่านการโอนเป็นของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ทุกคันเลยนะครับ คันนี้นะครับ มาดูคันนี้ นะครับ คันนี้มานะครับ ในโทนของสีขาวนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้น่าจะเป็นตัวปี สองพัน นะครับ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของภายในกัน นี่เลยนะครับ ภายในก็นะครับ เป็นนะครับ เบาะสีออกเหลืองๆนะครับ ตัดสีดำทั้งในส่วนของคอนโซลและแผงประตู นะครับ ภายในก็นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ภายในก็เป็นนะครับพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ push start นะครับ พร้อมกับจอนะครับ touch screen นะครับ สวยๆ กริบๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในหรูหราสวยงามมากนะครับ นี่คือภายในของ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับ คันนี้เป็นปีอะไรเอ่ย นะครับ คันนี้เป็นปีอะไรเอ่ย นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของนะครับสำเนาเล่มนะครับ ดูในส่วนของสำเนาเล่ม นะครับรถตู้นะครับเราก็ยังมีนะครับรถตู้เราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ที่ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์ยินดีรับใช้นะครับ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับคำแนะนำ นะครับต่างๆนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพัน นะครับ เดี๋ยวดูที่ขอบกระจกก็ได้ นะครับคันนี้สำเนา นะครับ น่าจะยังไม่เตรียมพร้อมนะครับ คันนี้เป็นปี อ่าสักครู่นะครับ คันนี้เป็นปีตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบแปด นี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเครื่องนะครับ สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับสำหรับนะครับ Toyota Fortuner นะครับ ถัดมานะครับมาดูนะครับ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้นะครับเป็นนะครับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด ก็จะมีในส่วนของเรดาร์ด้านหน้าด้วยนะครับ และในส่วนของ นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ติดอยู่รอบคันเลยทีเดียวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับสำหรับนะครับตัว Toyota Fortuner นะครับ Legender ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของนะครับภายในนะครับ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของหลังคาดำ นะครับ เป็นหลังคาดำนะครับ เป็นตัว สองจุดสองจุดแปด วี นะครับ กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวใหม่ก็จะมีในส่วนของกล้องที่กระจกด้วยนะครับ มีกล้องที่กระจกด้วย นะครับ คันนี้เป็นนี่เลยนะครับ ถ้าตัว สองจุดแปด นะครับ จะเป็นภายในดำตัดขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับ ก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ สามารถนะครับเข้าศูนย์ได้ปกตินะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ สามารถปรับได้นะครับแปดระดับแปดทิศทางเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของเบาะนะครับ ก็นะครับเป็นเบาะสีดำนะครับ ตัดสีขาวนะครับ ออกทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงาม ดีไซน์มาค่อนข้างอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับภายในของนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับ จะพาชมในส่วนของนะครับนี่เลยนะครับ นี่คือในส่วนของห้องโดยสารนะครับ เบาะสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับกลิ่นหอมกลิ่นใหม่เนี่ยคือยังอยู่อยู่เลยนะครับ เปิดออกมาเนี่ยนะครับ เบาะนะครับออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับ นี่คือสภาพเบาะภายในสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับรถใหม่นะครับ หลักพันเท่านั้นนะครับรถใหม่หลักพัน warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือน็อตอยู่ในสภาพสวยๆเดิมๆกิ๊บๆเลยนะครับ นี่คือนะครับสภาพเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะการเกาไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ นะครับ โครงสร้างนะครับโครงสร้าง นะครับ นี่คือรถป้ายแดงนะครับที่ทางบริษัทยนต์เรานะครับ ลงทุนนะครับ ซื้อมาเลยนะครับ ซื้อมาเลย นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะผมบอกเลยว่าสามารถ kick sensor ได้ด้วยนะครับ สามารถเปิดด้วยการ kick sensor นะครับ การที่เหวี่ยงเท้าไปที่นะครับด้านล่างนะครับ ก็สามารถทำการเปิดเองได้ นะครับ นี่คือในส่วนของด้านหลัง นะครับ มีในส่วนของไฟทับทิมนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ทั้งในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ภายในนะครับ ภายในคันนี้ก็นะครับ ไม่ได้แตกต่างจากตัวปี สองพันสิบหก นะครับ แต่ว่าในส่วนของนะครับเบาะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโทนสีดำซะนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ว่าในส่วนของสไตล์ต่างๆ เอกลักษณ์ต่างๆ ก็ยังนะครับเป็นของ Toyota นะครับ ยังไงงั้นก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็พับเก็บเข้าข้างนะครับ พับเก็บเข้าข้างนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สไตล์ Toyota นะครับ คันนี้ก็เป็นในส่วนของหลังคาดำนะครับ สภาพหัวน็อตต่างๆ ถ้ามันเป็นสีดำเนี่ยค่อนข้างจะมองยากนิดนึงนะครับ ถ้าอยู่ในกล้องนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูตัวจริงก็จะเห็นได้ง่ายเลยนะครับสำหรับในส่วนของโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับ การันตีแน่นอนนะครับ ไม่มีแกะไม่มีเกานะครับ เป็นโครงสร้างเดิมๆ ทั้งในส่วนของฝั่งซ้าย และฝั่งขวาเลยนะครับ นี่เลยนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะนะครับ รอยเชื่อมนะฮะของโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตนะครับเป็นสีดำเนี่ยเห็นชัดๆชัดเจนเลย นะครับ เม็ดอาร์ตสวยๆกิ๊บๆเลย นะครับ นี่คือนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวปีอ่าตัวนี้เป็นตัวนะครับ นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ สามารถ นะครับ อ่าเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Sigma ด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะโลโก้ต่างๆนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ โดยที่ไม่อยากจะรอรถนะครับ อยากจะได้รถใช้เลยนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เราตั้งอยู่ที่ถนน อ่าเสรีไทยนะครับ เขตมินบุรีนะครับ เสรีไทย หกสิบแปด บริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด รถทุกคันการันตีแน่นอนว่านะครับ เป็นรถคัดคุณภาพมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำนะครับ กับสีตีลังกา modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะครับ เรายังมีในส่วนของรถนะครับ ขนาดต่างๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ได้เลือกใช้เลือกชมเลือกซื้อกันอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงรถตู้เราก็มีนะครับ ให้เลือกชมเลือกเลือกซื้อกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่คือนะครับอ่า Toyota Fortuner นะครับ Legender มีทั้งตัว สองจุดแปด และตัว สองจุดสี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับเก้าหมื่น บาท นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับรถ Eco Car นะครับเครื่องพันสองนะครับรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเครื่องพันห้านะครับหรือนะครับรถหรูเราก็มีให้เลือกนะครับ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันนะครับ ในบริษัทยนต์เรานะครับ นี่เลย นะครับ นี่คือบรรยากาศ ของบริษัทยนต์เรานะครับ มีห้องรับรองลูกค้านะครับ นี่คือห้องจัดไฟแนนซ์นะครับ มีในส่วนของนะครับ ธนาคารต่างๆนะครับ รอรับใช้รอบริการลูกค้าอยู่นะครับ รวมถึงรถหรูแล้วก็มีนะครับ นี่เลยนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของสายลุยนะครับ แล้วก็มีนะครับคันนี้เป็นตัวนะครับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ ได้ ได้ไปในนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ชุดตรงชุดแต่งนะครับ ได้ครบๆเลยนะครับสำหรับสายลุยนะครับ สายแคมปิ้งนะครับ นี่คือรถนะครับ Toyota Fortuner นะครับที่มีการนะครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนนะครับคันนี้ราคาหนึ่งล้านสี่แสนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนกว่าๆนะครับคันนี้เป็นรถของนะครับบอสเรานะครับที่ใช้อยู่นะครับ แต่ก็นะครับขายนะครับขายนะครับ นี่คือนะครับ อ่านะครับอาณาจักรนะครับของบริษัทยนต์เรานะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา Toyota Fortuner อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีรถให้เลือกนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ มากกว่านะครับ ตอนนี้นะครับประมาณ สามสิบ กว่าคันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะครับไปนะครับ รับชมนะครับรถอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็นรถตู้เข้าใหม่นะครับ หรือว่ารถอื่นๆนะครับ ก็กดรับชมกดติดตามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมหมัดเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมหมัดเพชรยนต์ก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกดรับชมนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์ติชมกันได้นะ ผมหมัดเพชรยนต์น้อมรับทุกคำติชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหมัดเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ